ตอนที่หนึ่ง Zero Zone เมืองที่ไม่มีอยู่จริง บ้านดอนหาย ไม่เคยมีในแผนที่ ไม่มีในทะเบียนบ้าน และไม่มีใครจากที่นั่น เคยออกมา เสียงฝนตกเบาๆ เสียงเคาะกระจกหน้าต่างรถตู้สายพิเศษ ที่กำลังวิ่งเข้าเส้นทางอันตราย ถนนลื่นกลางหุบเขา ดอนหายนี่มันมีจริงเหรอพี่ แพรวาถามอย่างไม่แน่ใจ ขณะกอดเป้กล้องไว้แน่น เธอเป็นนักสารคดีท้องถิ่น ที่กำลังทำโปรเจกต์ เมืองลับในประเทศไทย ในทะเบียนราษฎร์ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เคยมี แต่มันถูกลบข้อมูลไปหมดหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กฤษนักวิจัยประวัติศาสตร์ตอบ พลางเลื่อนนิ้วดูแฟ้มภาพถ่ายขาวดำในแท็บเล็ต ภาพสุดท้ายที่บันทึกไว้ กลุ่มเด็กนักเรียนประถม ถ่ายหน้าศาลาวัด ใบหน้าทุกคนเหมือนจะยิ้มฝืดๆ และตรงพื้น มีอะไรบางอย่างที่เหมือนเงาสีดำ ทอดยาวอยู่ด้านหลังพวกเขา แต่ไม่ใช่เงาของใครเลยในภาพ พวกเขาสี่คน แพรวา ช่างภาพ กฤษนักวิจัยประวัติศาสตร์ โอม คนขับรถในพื้นที่ และจา นักสำรวจสาว รถค่อยๆเลี้ยวเข้าเส้นทางที่ไม่มีชื่อ จากตรงนี้ไป มือถือไม่มีสัญญาณนะครับ โอมพูดโดยไม่มองหน้า บ้านดอนหายปรากฏตรงหน้า หมู่บ้านไม้สภาพเก่า สะพานไม้ขาด น้ำในคลองนิ่งสนิท เหมือนถูกแช่แข็งเป็นเวลานาน บ้านแต่ละหลังสภาพเก่าชำรุดทรุดโทรม ประตูเปิดค้าง เหมือนเจ้าของยังไม่ทันได้จะปิด แต่ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีแม้แต่ลม พวกเขาเดินเข้าสู่ใจกลางหมู่บ้าน จาหยิบเครื่องจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ตรงนี้มีสัญญาณบางอย่าง มันไม่ใช่คลื่นไฟฟ้า แต่คล้ายคลื่นชีวภาพจากระบบประสาท ทันใดนั้น เสียงเหมือนกรอบแกรบดังขึ้นจากป่าด้านหลัง แพรวาหยิบกล้องขึ้นอย่างสั่นๆ เธอแพนกล้องไปด้านขวา ไม่มีอะไร ด้านซ้าย ก็ไม่มี เธอก้มลง มีเงาอยู่หลังพุ่มไม้ จาพูดเสียงเบา เมื่อกี้เงานั้นขยับ แล้วมันก็หายไปเลยโดยไม่มีเสียงฝีเท้า พวกเขาเจอวัดร้าง ภายในศาลามีแผ่นกระดานขีดเขียนด้วยชอล์กเก่าๆ คำว่า Project Sub-Seven มันไม่ใช่สัตว์ มันคือสิ่งที่สามารถจดจำได้ มันเรียนรู้ได้ และข้างกำแพง มีรอยเล็บขูดยาวเกือบสองเมตร มีเส้นผมและเสื้อนักเรียนที่เปื้อนรอยเลือด ตัดฉับ สู่เสียงเทปบันทึกเก่า เสียงผู้ชายสั่นเครือในพูดในเทป ที่พวกเขาเปิดจากห้องโถงศาลาวัด เราใช้เด็กที่ไม่มีตัวตนมาทำการทดลอง พวกเขาคิดว่าการลบความทรงจำของเด็กเหล่านี้ จะลบผลลัพธ์ที่ผิดพลาดจากการทดลอง แต่พวกเขาไม่รู้ว่า Project Sub-Seven มันมันไม่ลืม มันจดจำทุกชื่อที่เคยพูดกับมันได้ แพรวาถ่ายภาพมุมหนึ่งของศาลาวัด เธอย้อนดูภาพ แล้วเงยหน้าขึ้น แต่เงาในภาพมากกว่าคนที่อยู่ในกล้อง เสียงกระซิบดังขึ้นจากความมืด แพรวา อย่าหนี ฉันจำชื่อเธอได้นะ
ตอนที่สอง สิ่งที่เฝ้าอยู่ในศาลาวัด บางอย่างที่อยู่ในนี้ไม่ใช่ผี แต่มันรู้ว่าความกลัวของมนุษย์หน้าตาเป็นยังไง แพรวาถอยหลังไปหนึ่งก้าวหลังดูภาพในกล้อง ภาพแสดงให้เห็นเงาที่ยืนซ้อนอยู่ด้านหลังพวกเธอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่า คือเงานั้นเอียงหัวเหมือนกำลังจ้องมองกล้องกลับมา ทุกคนในกลุ่มเริ่มแตกตื่น กริดพูดขึ้นว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับ มันมีรูปแบบมีความคิดอยู่เบื้องหลัง จาเดินช้าๆไปยังมุมศาลา ตรงนี้มีประตูไม้ที่เหมือนจะถูกตอกปิดไว้จากข้างใน แต่ดูเหมือนมันผลักออกมา พวกเขาเปิดประตูห้องลับใต้ศาลา ในนั้นมืดสนิท มีเสียงหยดน้ำทีละหยดสะท้อน บนผนังมีรอยเล็บขูดเป็นแนวยาว และคำภาษาอังกฤษเขียนไว้ด้วยเลือดว่า Remember me ในมุมสุดของห้อง พวกเขาพบเทปบันทึกเสียงอีกม้วนหนึ่ง เสียงเทปเสียงชายพูดเบาๆชัดเจนขึ้น Project Sub Seven เริ่มจำเสียงเราได้ มันพยายามหลอกเสียง หลอกน้ำเสียงของเจ้าหน้าที่ เมื่อคืนนี้มันเรียกชื่อผมโดยเสียงลูกสาวที่เสียไปเมื่อสองปีที่แล้ว เสียงในเทปเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะมีเสียงบางอย่าง หายใจรินที่หลังไมค์แล้วพูดว่า พ่อ พ่อ เสียงแปลกบนศาลา ทันใดนั้น พื้นไม้ด้านบนศาลาส่งเสียงเอียด เหมือนมีคนเดิน ทุกคนเงียบกริบ แพรวาชูนิ้วให้ทุกคนอย่าออกเสียง แล้วหยิบกล้องขึ้นบันทึกไว้ กล้องจับได้แค่เงาเท้าเปล่าขนาดใหญ่ เดินผ่านช่องไม้ระแนงด้านบน และเสียงแปลกประหลาด เหมือนเสียงคำรามอันน่าสยดสยอง พวกเขาวิ่งหนีออกจากศาลาทันที เมื่อโอมเปิดไฟฉายฉายขึ้นไปบนเพดาน เขาเห็นเพียงเศษผมยาวๆสีดำที่ติดอยู่บนตะปูสนิม พวกเขารีบวิ่งออกจากวัดทันที ในระหว่างวิ่งหลบหนี พวกเขาเห็นบ้านหลังหนึ่งที่ยังมีไฟเปิดอยู่ กริดพูดว่า บ้านหลังนี้ยังมีไฟ แสดงว่ามีคนอยู่แน่ๆ พวกเขาเคาะประตู และมีหญิงชราสวมสีขาวซีด เดินออกมาเปิดประตูด้วยแววตาเรียบเฉย เธอพูดเพียงว่า พวกเธอมาช้าไป พวกมันรู้แล้วว่ามีคนใหม่เข้ามา และพวกมันกำลังเรียนรู้ ว่าจะทำให้คนหายไปโดยไม่มีเสียง เธอเดินไปเปิดหน้าต่าง แล้วชี้ไปยังป่าทึบด้านหลังบ้าน ในความมืด มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้ เธอพูดด้วยเสียงราบเรียบ คืนนี้อย่าเรียกชื่อกัน ถ้ามันจำได้ว่าใครคือใคร มันจะไม่หยุดแค่ฆ่า แต่มันจะเลียนแบบกลายร่างเป็นคนคนนั้น และใช้ชื่อเขาต่อไป เสียงแผ่วในความมืด กริด กริด ฉันคือเธอ
ตอนที่สามบันทึกของหมอชลิต เสียงเปิดแฟ้มบันทึกเสียงจากเครื่องเทปเก่า วันที่สามเดือนสิบปี ไม่สามารถระบุได้ ผมคือหมอชลิต หัวหน้าชุดทดลองโครงการซีโร่ ห้องใต้ดินร้าง ไฟกระพริบกระพริบ เสียงหยดน้ำ ภาพบันทึกเสียงของหมอในแฟ้มลับ หมอชลิตพูดต่อว่า พวกเขาไม่ควรไปไกลขนาดนั้น ดี เอ็น เอ ของมันไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ที่เคยค้นพบในโลกใบนี้ ตอนที่ยีนเริ่มกลายพันธุ์ ผมรู้ทันทีว่าเราสร้างบางสิ่งขึ้นมา โดยไม่เข้าใจมันเลย ย้อนอดีตหนึ่งปีก่อน ห้องทดลอง แซด ศูนย์ เก้า นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกำลังตกใจเมื่อเห็นสัตว์ทดลองลืมตา ดวงตานั้นไม่เหมือนของมนุษย์หรือสัตว์ชนิดใด นักรีใจพูดว่า หัวหน้า มันตอบสนองแล้ว แต่คลื่นสมองมันแปลกมาก คล้ายกับมันกำลังสื่อสาร ภาพมุมสูงของหมู่บ้าน ถูกคลื่นหมอกปกคลุม เสียงแปลกเริ่มดังจากใต้ดิน หญิงชรากระซิบในเงาว่า เสียงของมันกลับมาอีกแล้ว มันยังไม่ตาย เด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในป่าคนเดียว ก่อนเสียงขู่จะดังขึ้น แล้วภาพตัดไปที่เทปเสียงอีกครั้ง เสียงเทป หมอชลิต รัฐบาลปิดข่าวทุกอย่าง แม้แต่พวกเราที่เหลือก็ต้องเซ็นสัญญาเงียบ แต่ผมทำไม่ได้อีกแล้ว ผมซ่อนไฟพวกนั้นไว้ที่ ใต้โบสถ์ร้างในเขตสาม เสียงหอบหายใจ และเสียงกรีดร้องดังขึ้นในเทป เงาลึกลับโผล่ที่หน้ากล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน แล้วตัดเข้าสู่ความมืด พร้อมเสียงขีดข่วน เมื่อผลผิดพลาดจากห้องทดลองกลายเป็นฝันร้ายของทั้งเมือง ซีโร่โซนคือเรื่องจริง หรือแค่การทดลองผิดพลาด ใต้โบสถ์ร้างนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ หมอชลิตยังมีชีวิตอยู่ หรือเขาคือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ด้วยนะครับ